ใครเห็นคลิปนี้ตกใจจริงๆเป็นปัญหาบนท้องถนน อยู่ดีๆหันรถกลับมาแล้วก็ ขับมาพุ่งชนรถที่ติดกล้องเนี่ยอย่างรุนแรงนะฮะทีนี้ทางญาติญาติเขาบอกต้องเข้าใจหน่อยเพราะว่าคนที่ก่อเหตุนั้นเขาป่วยเป็นอาการทางจิตประสาทรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแต่พาไปดูภาพนี้ครับ
พี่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  มันจะมาชนแล้ว พี่พี่พี่ เฮ้ยพี่พี่ เออแล้วรถใหม่กูไอ้เอ้ย
มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยพยายามจะกลับรถถอยหน้าถอยหลังยึกยักอยู่แบบนั้น
ค่ะ
แล้วตัดสินใจขับพุ่งชนตูม
โอ้โฮ
เต็มที่เลย
ชนเต็มเหนี่ยวอะ
ครับรถหรู บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาขับมาชนแล้วเปิดประตูลงมาเดินมาเหมือนจะเอาเรื่อง
ค่ะ อืม
จนคันที่เขาติดกล้องเนี่ยต้องถอยออกไปเพราะหนุ่มคนนี้วิ่งกลับขึ้นรถจะตามอะฮะ
ค่ะ
ขับหนีแบบไม่คิดชีวิตแล้วเสียงกรีดร้องภายในรถเนี่ยคุณผู้ชม ดังมาก
อืม
ตกใจกลัวนะครับเพราะว่าไม่รู้สาเหตุ ในคลิปเนี่ยจะเห็นคนขับเนี่ยลงมาจากรถนะฮะ สูบบุหรี่แล้วสังเกตดูดีๆนะ
ค่ะ
อีกมือหนึ่งเนี่ยล้วงกระเป๋า
อ้อ
เออล้วงกระเป๋าจะหยิบอะไร
มีอาวุธหรือเปล่า
มีอาวุธหรือเปล่าเขาก็กลัวกันแล้วก็วิ่งไปที่รถคู่กรณีนะแต่เห็นไหมคันที่คนขับก็รีบเบี่ยงรถออกไปขับหนีก่อนนะครับนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีห้าของเมื่อเช้าวานนี้เราตามข่าวนี้กันทั้งวันเพราะว่าเป็นเหตุที่มันอุกอาจจริงๆ
ค่ะ
และอยากจะรู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันคืออะไร บี เอ็ม ดับเบิลยู หลังจากที่เกิดเหตุแล้วครับรถมันไปต่อไม่ได้คุณดูสภาพแล้วกันนี่คือขับมาชนเขานะ
โอ้โฮ เยินเลยอะด้านหน้านะ
ยับเยินแล้ว
นี่ขนาดรถหรูนะ
รถหรูรถยุโรปแข็งด้วย
ค่ะ ใช่
ชนขนาดนี้เยินขนาดนี้แสดงว่าแรงมากนะครับ
แรงมาก
หลังจากนั้นจอดรถทิ้งเอาไว้บนสะพานเจษฎาบดินทร์อ้าวบ้านคุณนี่
แถวบ้านดิฉันเลยโอ้โฮ
ฮะ
นี่ทางนี้ถนนมันกว้างอยู่นะ
ครับแล้วก็จอดรถอย่างนั้นนะฮะขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านไป
ค่ะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนำรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ไปที่โรงพักสภ.บางศรีเมือง และพยายามจะติดตามตัวนายคนขับคนนี้ชื่อว่าวรเมธนะครับวัยสามสิบหกปีแล้วพยายามที่จะเอามาให้ปากคำที่โรงพักนะฮะก็เชิญมาทั้งครอบครัวด้วยทั้งตัวของวรเมธด้วย ตรวจหาสารเสพติดตรวจหาแอลกอฮอล์นะครับ แต่ทีนี้ทางญาติเนี่ยเขานำเอกสารมาให้กับทางตำรวจและคู่กรณีด้วยบอกว่าคนขับรถคนนี้คือวรเวทวรเมธเนี่ย
ค่ะ
มีอาการป่วยจิตเวชนะครับ
อ้าวเดี๋ยวนะคะ มีคำถาม พอบอกว่าป่วยจิตเวช แล้วมาขับรถได้ยังไง
ถูกต้องอันนี้เป็นที่รับทราบกันมันไม่ควรปล่อยออกมาอยู่แล้ว
อืม ใช่
นะฮะและอาการป่วยจิตเวชเนี่ยอาการหนักขั้นไหนสามารถพิสูจน์อะไรได้บ้างเพราะทุกคนรู้อยู่ว่าเวลาอ้างว่าป่วยจิตเวชปุ๊บโทษเป็นยังไง
รอด ไม่
ไม่โดน
ใช่
รอดหรือไม่ก็เบา นี่นะฮะ ทีนี้เจ้าของรถคันที่เป็นผู้เสียหายเป็นซีวิกสีขาวครับเขาก็อัดคลิปอธิบายก่อนเกิดเหตุแบบนี้นะครับเขาบอกอย่างนี้ฮะว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเนี่ยขับออกมาจากถนนเส้นแยกอตก ก็จะไปทำบุญที่วัดอะนะฮะนี่อัดคลิปมาชี้แจงแ
ผมอะไม่รู้ว่าเขาจะมาจี้หรือมามาเบียดหรือมาอะไรอันนี้ผมไม่ทราบ
ค่ะ
ฟนสาวเขาก็นั่งอยู่ด้วย
เลยนะครับเนี่ยเขามาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วบี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ตอนแรกขับตามเปิดไฟสูงใส่เขา
เนี่ย แล้วเขาก็มามาชิด ชิด ชิดชิดขวา
ค่ะ
พยายามจะหลบซ้ายให้แต่
เอ่อชิดขวาของผมสักสัก
บีเอ็มดับเบิลยู คันนี้ก็ไม่แซงฮะ
เลนขวา แล้วเขาอะก็ขับมาด้วยความเร็วถูกไหมครับ
ก็ยังขับจี้แล้วก็บี้เข้ามาเรื่อยๆ
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแซงผมไปได้เพราะผมก็ยังขับมาช้าๆเนี่ย
จนถึงบนสะพานถนนท่าน้ำวัดโบสถ์อยู่ที่ตำบลบางสีเมืองเนี่ยนะครับ
คือระยะความเร็วผมก็เท่าเดิม
รถคันนี้ขับมาเบียด
เนี่ยครับลองดูครับว่าแบบ
จนซีวิกสีขาวเนี่ยต้องรีบชิดซ้าย
เนี่ยเขาก็สามารถแซงไปได้ไงทีเนี้ย
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ขับพุ่งชนตามในคลิป
เหมือนกับว่าข้างหน้ามันเป็นทางเบี่ยงแล้ว
อืม
ไปฟังผู้เสียหายหน่อยนะฮะซีวิกสีขาวคนนี้เขาชี้แจงครับ
ผมอะ พอขึ้นสะพานผมก็หลบให้
ค่ะ
อยู่ดีๆรถคันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ เนี่ย ที่กำลังมาเนี่ยครับแล้วก็มาด้วยความเร็วซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะมาจี้หรือมามาเบียดหรือมาอะไรอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับเนี่ยเขามาจากไหนก็ไม่รู้ คันเนี้ย แล้วเขาก็มามาชิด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 ขวาเอ่อชิดขวาของผมสักสักเลนขวา แล้วเขาอ่ะก็ขับมาด้วยความเร็วถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแซงผมไปได้เพราะผมก็ยังขับมาช้าๆเนี่ยคือระยะความเร็วของผมก็เท่าเดิม เนี่ยครับลองดูครับว่าแบบเนี่ยเขาก็สามารถแซงไปได้เขาก็ขับตามมาโดยที่ผมก็ไม่ได้รู้ตัวนะว่าเขาอะกำลังตามผมอยู่ ซึ่งผมก็นึกว่าก็คือขับกันตามเลนกันตามปกติเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็เปิดไฟสูงใส่ พอเขาเปิดไฟสูงใส่เนี่ยผมก็หลบ หลบให้เขา เนี่ยคือหลบให้เขาขับคือคือไปขับเลนขวาถ้าพี่รีบก็พี่ไปเลนขวาดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ตามไม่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 ได้มาแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็รีบเหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งเข้ามาผมก็เลยตกลงเขาเอาจะเอายังไง
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนี่เป็นมุมเดียว
อ้อ ค่ะ
มุมจากทางฝั่งผู้เสียหายนะเขาก็อธิบายว่าโดน
ค่ะ
บีเอ็มดับเบิลยูคันนี้ขับตามหลังเปิดไฟสูงใส่และขับบี้มานะฮะ
อยู่ดีๆรถคันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ เนี่ย ที่กำลังมา
อืม
แต่เรายังไม่ได้ฟังจากทางผู้ก่อเหตุนะ
แล้วก็มาด้วยความเร็วซึ่ง
ใช่
ว่ามันมีเหตุอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่าฮะ
จะมาจี้หรือมามาเบียดอะไรอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะ
ถูกต้องซึ่งแน่นอนนะคะ ทางด้านผู้เสียหายคือคุณวรภพ เขาอายุ สามสิบสอง ปีเนี่ยเป็นหนุ่ม MC คุณผู้ชม ทีมข่าวเลยไปขอเจอตัวหน่อยค่ะ เพื่อสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกพี่ พี่ต้องฟังนะ ผมขับของผมอยู่ดีๆ ไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนเลย ผมขับตามปกติ ขับมาตามทางเลย แต่รถของผมคือ ซีวิก สีขาว ถูกชนด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ล้อแม็กคือเสียหาย และช่วงที่คู่กรณี บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ขับจี้ตามมา ตอนนั้นเขาก็รีบยกหูโทรศัพท์โทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจบอกว่าต้องรอให้เกิดเหตุก่อน ถึงจะมาที่เกิดเหตุได้
อ้าว
ตำรวจตอบแบบนี้
ถ้าเกิดเราโดนโจรไล่ล่าเราโดนคนจะตามฆ่าสมมติ
เออ ค่ะ
ตำรวจจะรอให้โดนฆ่าก่อนเหรอ
นั่นน่ะสิ
แปลกไหม
ตำรวจตอบแบบนี้อ่ะ ทำไงอ่ะ ต้องรอให้เกิดเหตุก่อน ถึงจะมาที่เกิดเหตุ แต่เนี่ยรถเขาถูกชนแล้วนะคะเขาเลยรู้สึกน้อยใจตำรวจ
ครับ
เพราะตอนนั้นเป็นห่วงแฟนสาวมาก แฟนสาวก็ตกใจ และทางด้านคุณวรภพยังบอกด้วยนะคะตัวเองเพิ่งถอยรถคันนี้ออกมาได้เพียงแค่สามเดือนเท่านั้นถูกชนเสียหายหนักจนหม้อน้ำนี่แตกอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีคู่กรณีให้ถึงที่สุดค่ะจะได้ไม่ก่อเหตุแบบนี้กับใครอีกส่วนกรณีที่ญาติเอาเอกสารว่าป่วยจิตเวชมาอ้างมายืนยันแบบนี้นะคะทางเจ้าตัวบอกยังไงรู้ไหมผมมองว่ามันไม่ใช่
ครับ
ถ้าป่วยทำไมมาขับรถแล้วก็ตามเข้าซอยมาปาดหน้าและตั้งใจพุ่งชนแบบนี้แถมยังเรียกรถแท็กซี่หนีออกไปหลังชนได้อีก
ฮะ
เขาเลยมองว่าคู่กรณีทำแบบนี้มีสติครบถ้วนค่ะฟังเสียงคุณวรภพผู้เสียหายหน่อยค่ะ
เขาก็กลับลำกลับลำเลยแล้วก็พุ่งมาชนเต็มเต็มเลยแล้วเขาก็ลงมาจากรถ ซึ่งมือหนึ่งเขาก็ถือถือบุหรี่อีกมือหนึ่งก็ควักกระเป๋ามาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะควักอะไรออกมาณนาทีนั้นคือผมก็ ต้อง ตั้งสติโดยการที่แบบ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับโดยที่ไม่อยู่เฉยๆเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าถ้าหากว่าเขามาฝั่งนั้นแล้วมาทุบกระจกแล้วทำอะไรแฟนผมผมก็ รู้สึกไม่โอเคเหมือนกันทีนี้ผมก็โอเครถมันยังขับได้ผมก็หักหักรถ เพื่อที่จะหนีเขาเขาก็รีบวิ่งขึ้นรถแล้วก็ชนตูดผมอีกทีหนึ่งถ้าไปย้อนดูคลิปของผมก็จะทราบได้เลยว่าผมไม่มีอะไรกับเขาเลย จากจากที่ผมขับออกมาเลยอะอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมขอโทษคุณตำรวจด้วยนะครับเพราะว่า ผมอะบอกไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ในซอยแล้วกว่าเขาจะมาเขาบอกว่ามันต้องเกิดเหตุก่อน ถึงจะมา เนี่ยอันนี้คือผมจะร้องไห้คือแบบ คือมันไม่ได้ร้องไห้เพราะไอ้เนี่ยนะแต่มันจุกในใจอะพี่ว่าแบบ เฮ้ยแล้วถ้าแฟนผมตายก่อนน่ะ ผมก็ยังระแวงอยู่เลยว่าแบบ เขาจะตามมาไหมหรือว่าจะเข้ามาหาหรือเปล่าไม่รู้ว่าตอนนี้ตำรวจเขาปล่อยออกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับจริงผมก็ไม่อยากจะดังเรื่องแบบนี้หรอกพี่แต่ พอมันเป็นแบบนี้ผมก็ อยากให้มีอะไรมาปกป้องหรือสิทธิของผมเองเหมือนกันครับ
เออเนี่ยเข้าใจอารมณ์เลยนะ
โอ้ ค่ะ
ถ้าตำรวจบอกว่าเดี๋ยว <laughs> เหตุมันยังไม่เกิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะ
แล้วตอนจังหวะคุณเจี๊ยบเห็นไหมตอนที่เขาชนปุ๊บแล้วเขาเดินลงมาแล้วเหมือนกับล้วงๆอย่างเงี้ย
เออน่ากลัวนะ
อันนี้น่ากลัวนะ
น่ากลัวยิ่งถ้ามีอาวุธปืนสมมุตินะเราคิดข้ามช็อตไปอะไรจะเกิดขึ้นคุณผู้ชมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราไปถามเจ้าของเสียงกรี๊ดหน่อยแฟนสาวคุณพลอยค่ะอายุยี่สิบสามปีบอกว่าเหตุการณ์นี้เธอตกใจกลัวมากไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเธอนะคะตอนนี้ร่างกายได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยค่ะตรงที่หัวเข่าแล้วก็ขาถูกกระแทกกับคอนโซลหน้ารถตอนนี้เธอยอมรับเลยนะคะว่าผวาทุกครั้งที่มีรถเข้ามาใกล้ตัวยังไงอยากจะฝากถึงคนที่เป็นญาติของคู่กรณีถ้าหากป่วยแบบนี้ควรจะควบคุมเขาหรือดูแลอย่าปล่อยให้ออกมาทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแบบนี้
อะ ครับ
เนี่ยค่ะเขารับไม่ได้จริงๆนะ
เราต้องไปถามทางตำรวจนะครับเพราะว่าตำรวจจริงๆมีหลายประเด็นที่ยังค้างคาใจอยู่
ใช่
นะฮะเราไปคุยกับพันตำรวจโทณรงค์ซิมสวัสดิ์เป็นรองผู้กำกับการสภ.บางศรีเมือง
ค่ะ
ท่านก็เล่าก่อนว่าตอนนี้เรื่องของคดีไปถึงไหนก็มีทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ให้ความร่วมมือนะครับมาสอบปากคำแล้วเอาใบผู้ป่วยเนี่ยมาให้ดูว่าป่วยเป็นจิตเวชจริง ประเด็นนี้จะทำให้ตำรวจเชื่อหรือไม่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจ นะฮะ เบื้องต้นสำหรับคนที่ขับ บี เอ็ม เนี่ยเขาต้องตรวจแอลกอฮอล์นะฮะทางปัสสาวะก็ไม่พบอะไร ก็เลยส่งปัสสาวะเนี่ยไปตรวจหาค่าซ้ำ
อืม
รวมถึงนอกจากแอลกอฮอล์แล้วมียาเสพติดหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะเรื่องป่วยจิตเวชก็ต้องส่งตรวจเหมือนกันนี่เมื่อวาน ส่งกลับไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
อืม
เพื่อจะดูว่าถ้าป่วยจริงเนี่ยคุณป่วยอยู่ขั้นไหน
ค่ะ
และตอนเกิดเหตุเนี่ยสติสัมปชัญญะครบถ้วนหรือไม่ต้องให้คุณหมอวินิจฉัยคือไม่ใช่ว่าจะมีบัตรผู้ป่วยแล้วจะอ้างการป่วยอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้
อืม
แต่ตำรวจเขาก็ยอมรับแหละครับหากป่วยเนี่ยมันได้รับการบรรเทาโทษทางอาญาได้นะครับแต่เขาก็ถ้าเกิดตั้งใจทำเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ทางแพ่งยังไงก็ต้องชดใช้ยังไงก็ต้องเยียวยาให้กับผู้เสียหาย ก็เป็นคดีที่ยอมความกันได้หากไกล่เกลี่ยตกลงกันได้แบบนี้นะครับตำรวจก็เลยรอผลการตรวจทั้งตรวจ ยาเสพติด
ค่ะ
ในปัสสาวะนะฮะ
อืม
ทั้งผลทางจิตเวชที่ให้คุณหมอกลับไปตรวจซ้ำแต่ก็เลยตั้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นว่าทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์นะฮะแล้วเดี๋ยวผลออกมาอาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราพยายามจะติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีหลายประเด็นเหลือเกินคุณผู้ชมฮะแต่ทางผู้เสียหายเขาบอกเขาก็ รู้สึกยังขัดเคืองใจอยู่อะ
ใช่
ถึงแม้เขาอาจจะได้รับการเยียวยาทางแพ่งทางค่าใช้จ่ายเขาเลยจะไปร้องกับทางทนายโป้งเกียรติคุณต้นยางที่นนทบุรีเนี่ยแหละครับในช่วงเวลาเที่ยงวันนี้นะฮะเพื่อจะได้หาแนวทางในการที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ อืม ต้องต่อสู้แหละ เพราะว่าเราขับรถมาอยู่ดีๆอ่ะแล้วมาพุ่งชนแบบนี้และสุดท้ายมาบอกว่าป่วยจิตเวชอ่ะเดี๋ยวเรารอฟังทางญาติจะมาเปิดเผยหน้าเปิดเผยตาต่อสื่อมวลชนหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับ